สวัสดีครับ ผม Trigger SS ในเกม Roblox map Anime Vanguard และซีรีส์เล่นไปเรื่อยครับผม ความเดิมตอนที่แล้วได้ทำการลงทางด้านของ Legend Stage เพื่อหาของ Evo ซอนจิงวู และเราก็หาทางด้านของมิดเพิ่มเติมในรหัส และเราก็ได้ทำการมีของ Evo ซอนจิงวูครบมันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และใน อี พี ที่สี่นี้จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ก็เข้ามาตอนที่มันอัปเดตพอดีเลยนะครับ โอ้ ตอนนี้ตอนนั้นของอุซุยเทนเงินเข้ามาในตู้นะ ก็ตอนนี้เป็นอัปเดตของ Demon Slayer นะครับ เป็นอัปเดตเล็กนะ อัปเดตที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ ซึ่งก็จะแบบมีระบบ raid แล้วก็เป็นท่าของ Boss Event นะครับ เป็นโหมดใหม่ที่มาให้เล่นแก้เบื่อนะครับ เออ แล้วก็ผมก็ได้เบจิต้าทางด้านของ เอ่อ buff golden มาอีกแล้วนะครับ พอดีไปรีมาก็ได้มา buff golden มาอีกแล้วนะ โอเค ก็นี่ครับ raid อยู่ตรงนี้แล้วก็ boss event ครับ ก็อู้มีโอกาสได้อีกิสสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็โทเค็นของมันนะ อืม แล้วก็ได้เพชรนะครับ ก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวค่อยมาลงแล้วกันนะ ส่วน raid raid shop ก็จะขายเป็นทางด้านของรีโลแล้วก็ของยูโออากาสะเรนโกคุแล้วก็เทนงินนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น potion นะครับ ไว้สำหรับหาเรนโกคุโอเค เรามาเช็คกันก่อนเลยครับเฮ raid มีสี่ด้านครับผม ก็ประมาณนี้เลยเนาะ ซึ่งเรนโกคุเนี่ยเป็นตัวที่หาจาก act ที่สี่นะครับ ของ raid โอเค แต่อย่างอื่นเลยนะ ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะ แต่ว่าผมว่าผมไปฟาร์มเพชรก่อนดีกว่า เออใช่ใส่โค้ดใหม่ก่อนแล้วกันนะ ก็มีหลายโค้ดอยู่นะครับ ก็มี raid อัปเดตนะ เออ ก็อัปเดต raid ก็ได้มาเยอะอยู่นะครับ ได้เพชรมาหนึ่งพันเลย แล้วก็ยังมีอีกโค้ดหนึ่ง Slayer นี่ครับ ครบได้มาสองพันเพชรครับ ไป เราไปสุ่มกันดีกว่า เพื่อจะได้เทนเงินเลยนะครับ ก็ขอให้ดวงดีได้เทนเงินนะ ไม่ก็ชายเอ็นก็ได้นะอืมขอไม่เอานารูโตะแล้วกันนะ ไม่อยากเอาก็ตามสภาพนะ สุ่มก็เกลือนะลันหนีมาลงอีกิสกันดีกว่า ซึ่งใช่ครับที่ผมลงมาก็เพราะว่าเพื่อนผมมันชวนนะ เออ แล้วก็มีบั๊กนิดหน่อยด้วยตอนนั้นนะ แล้วก็ ก็คือจะบอกได้ง่าย ๆ ว่าไอ้ด่านอีกิสเนี่ยมันยากขึ้นนะ เพราะว่าบอสเนี่ยเลือดมันนะครับโดนปรับให้มันจากหลักหมื่นเป็นหลักแสนเลย คือตอนผมก็ยังไม่รู้แล้วนะ ก็ได้เล่นไปนะครับ ก็บอกเลยว่า เออ ก็ ยากมากนะ ตอนนั้นนะเพราะขุมกำลังผมยังไม่แข็งแกร่งพอนั่นเอง แต่ก็ก็ผ่านมาได้นะครับ ก็ลงสองคนเพื่อน ก็ลงไปประมาณสามสี่ตานะอืมประมาณนั้นแหละ เพราะว่าบอกเลยว่าเพื่อนผมแหลกมากดูจากการเดินได้นะ หลังจากนั้นผมก็หนีมาลง raid หน่อยแล้วกันนะ ก็ตอนนี้ก็ครบครบตี้เลยนะมา มากันสามคนนะ แต่ว่าอีกคนนึงก็ จะมาแล้วนะครับ ก็ รออยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือ raid มันค่อนข้างง่ายนะสำหรับด่านหนึ่งด่านสองนะด่านสามด้วยนะเออใช่ หลังจากที่ลง raid มาทั้งสามด่านแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตแวะมาลงด่านที่สี่กันหน่อย ก็เป็น first impression ของพวกเราเลยนะ ซึ่ง บอกเลยนะครับว่าทุลักทุเลมากๆเลย เพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีใครเอาซากุระไปนะ ตอนนั้นก็คือยังไม่รู้ก็ยังว่าครับ first impression ก็เรียบร้อยครับผมแพ้ไปตามระเบียบ นะ แต่บอสเนี่ยตายนะ แต่ว่าตัวอื่นมันไม่ตายนะครับ หลังจากที่เล่น raid แล้วไม่ผ่านนะผมก็เลยทำการไปลง Nightmare ด่าน Solo Leveling นะครับ เพื่อหา reroll แล้วก็เดี๋ยวจะไปรีให้ทางด้านของซอนจิงวูนะครับ หา buff ดูเผื่อว่าจะได้ buff ดีๆนะก็นี่ครับได้ไอ้นั้นมาด้วยนะหมีนะครับเป็น เอ่อที่ขี่นะเออไปเราไปลุยเลยดีกว่าครับ มาดูกันว่าจะได้ buff อะไรกันบ้าง มีสิบ reroll เลยนะ ไปลุยกันครับ โอ้ Marksman ครับ ก็ โอเค ผมเอา buff นี้ไปก่อนดีไหม เอ่อ เอา buff นี้ไม่ดีกว่าครับ ไปลุยกันต่อ ขอ buff ลุงแล้วกัน โอ้โห buff ลุง Marksman อีกแล้วพอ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  Marksman นี่แหละ ไปไปต่อไปตัวเองเวจิต้าแล้วกันนะ ไม่อยากเอา buff ทองนะ ไป เรียบร้อยครับ ไม่น่าเลย น่าจะเอา buff ทองไว้ตั้งแต่แรกนะ โอเค โอเค เดี๋ยวผมจะไปหาเพชรนะครับ แล้วก็ จะไปสุ่มเทนเงินกันนะครับ วันนี้ โอเคครับ ผมก็จะมาสุ่มก่อนนะครับ เพราะว่ามีเพชรอยู่ สองพัน กว่า ก็จะมาสุ่มเพื่อเพิ่มการันตีนะ ก็ภาวนาว่าไอ้ห้ารอบเนี่ยนะ พยายามอย่าให้ไอ้สามตัวนะครับ มันออกมาเพราะว่าเป็นตัวที่ผมไม่ต้องการ นะ ก็อย่างนี้ผมก็จะสุ่มเพื่อเพิ่มการันตีครับ เพราะว่า ผมจะไปฟาร์มเพชรยาวๆแล้วหลังจากนี้ แล้วก็รอเทนงินมาแล้วก็จะทำอีโวเลยนะครับ ก็โอเคครับ ซึ่งหลังจากนี้ผมก็จะนั่งฟาร์มเพชรไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็ฟาร์มในด่านของเอ่อ Planet Namek หรือว่าดาวนาเมกด่าน Nightmare นะครับ ซึ่งผมก็ฟาร์มไว้ประมาณ เอ่อแปดชั่วโมงนะ เพราะว่าผมไปด้านนอกพอดีนะ ไปแบบไปยาวๆก็ เปิด เอ เอฟ เค ตั้งไว้แล้วก็ กลับมา ก็แบบผมก็มานั่งฟาร์มของอิวอูซุยด้วยนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าก็เป็นอะไรที่ ก็ไม่ง่ายอยู่นะ มันก็รู้สึกเสียเวลานะ แต่ว่าผมใช้เวลาไปครึ่งครึ่งวันเลย สิบสอง ชั่วโมงกว่าๆประมาณนั้นแหละ นะ ซึ่งก็ต้องขอบคุณพี่ลันซ่าเกมมิ่งด้วยนะครับ ที่ช่วยผมเอ่อบอกเทคเคล็ดลับอะไรแบบนี้นะ ในการฟาร์มเพชรแล้วก็ ฟาร์มใยแมงมุมเอาไปซื้อของ อี โว นะครับ ก็ขอบคุณนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ถึงการตีแล้วนะ ก็ไปเราไปลุยกันเลยนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่ผมไม่ได้ทำการอัดคลิปซูมเต็มๆไว้เพราะว่าน่าจะนานน่าดู เพราะว่ามีเป็นหมื่นเพชรเลยนะ ก็ อันนี้ก็เหลือห้าร้อยเพชรแล้วครับ เรียบร้อยครับมาแล้วครับอุซุยเทนเงินก็แตกการันตีนะครับ เพราะว่าคนอย่างเราดวงไม่ดีนะครับ ก็เรียบร้อยครับ ไปเดี๋ยวเราไปหาของอีโวให้มันกันดีกว่านะ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะไปลองลงบอสอีเวนต์ด้วยนะ หลังจากนั้นผมก็ลองมาลงบอสอีเวนต์ดูนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็เป็น first impression เหมือนเดิมก็ยังไม่รู้อะไรเลย ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับว่าเอ่อ buff ทั้งหมดเนี่ยมันจะโดนรีนะ แล้วก็อีกอย่างก็คือด่านเนี่ยคือตัวที่ผมใช้เนี่ยคือแทบจะผ่านไม่ได้ นะ เพราะว่าจะต้อง อีโว แล้วก็เวลต้องตันด้วยนะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นการลงที่ทุลักทุเลมากๆเลยนะครับ ก็ไม่รู้จะลงไปทำไมเหมือนกันนะ ผมก็งงอยู่แต่ก็ยังว่านะครับ คนอยากลองนะ เพราะว่าเผื่อถ้าชนะแล้วเราก็อาจจะได้ฟาร์มอีกิสได้ง่ายขึ้นนั่นเอง สุดท้ายก็ตามที่คาดไว้ก็คือแพ้ครับ มอนหลุดแล้วก็บอสก็ตีไม่ตายด้วย โอเค โอเคครับ เราตัดมาตอนที่เวลยี่สิบห้า เพราะตอนนี้ผมฟาร์มทางด้านของ อีโว เอ่อ เทนเงินได้แล้วครับ มาซื้อกันเลย ไปครับ เราไป อีโว เลยนะ ส่วนดาวอะไรต่างๆผมก็เก็บครบแล้วนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าการลงเนี่ยก็เป็นอะไรที่ง่ายมากนะครับ เพราะว่า เอ่อ ได้ trick จากลันซ่าเกมมิ่งนะครับ ก็ขอบคุณพี่นะครับ ไป เราไป อีโว กันเลยนะครับ ก็ตัวนี้นะ เพราะว่าเอาไปเล่นมานิดหน่อยแล้ว ไปลุย เรียบร้อยครับ อีโว แล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะ โอเค เรามารีวิวอุซุยกันดีกว่านะครับ ข้ออยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะ ก็ damage เริ่มต้นมาก็ประมาณนี้นะครับ โอเค มาดู passive กันก่อนเลย passive ก็จะเป็นการเพิ่ม damage นะ แล้วก็อ่านได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมไว้ให้ โอเค ไป ก็ อัพไปก่อนนะ ก็ตอนนี้เป็นการโจมตีละ นะครับ ก็จะกลายเป็นทรงกรวยนะ อืม แล้วก็จะลบสองด้วยนะครับ ก็คือ ระยะเวลาการโจมตีของมันจะลดลงเมื่อโจมตีด้วยนะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆ โอเค เราอัพกันต่อดีกว่า ขั้นต่อไปก็จะเปลี่ยน skill นะครับ ก็จะเป็นจากทรงกรวยเป็นเส้นตรงนะ ก็จะใช้ค่าอัพอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย นะ แต่ skill นี้เป็น skill ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับผม ถึงมันจะตีเร็วก็เหอะ แต่ว่า มันไม่ค่อยดีนะครับ โอเค อัพต่อครับ ต่อไปเปลี่ยนนะครับ จะใช้เข้าอยู่ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยนะครับ ไป ก็เป็น Full เอ โอ อี แล้วนะครับ ตอนนี้บอกเลยว่าเป็นตัวที่ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะสำหรับผมนะ คือเรียกง่ายเป็นอีกิทระดับ mythic อะครับ แต่ว่า อีกิทแม่งก็ดีกว่าเหมือนเดิมนะ โอเคก็ตอนนี้ก็แค่นี้แหละครับ ก็ skill หมดละ ก็อัพตันไปเลยนะ เรียบร้อยครับอัพตันนะครับ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับหมื่นสามพันแปดร้อยสิบแล้วก็ตีหกวิ วงที่ห้าสิบสี่นะครับ แต่ของผมที่วงมันห้าสิบสี่ก็เพราะว่า buff marksman นะ โอเค เดี๋ยวเราเปิดเอฟเฟกต์สักครู่แล้วกันนะ เออว่ามันจะสวยขนาดไหนนะ ก็น่าจะเป็นการฟันเหมือน Anime Adventure นะ ผมว่า เออก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ กับซีรีส์เล่นไปเรื่อยใน อี พี ที่สี่ นะ ก็ อี พี นี้เราได้ทำการลง raid boss event แล้วก็ทำมูซุยอีโวไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ อี พี หน้าจะเป็นอะไรเตรียมรับชมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับ